น่ะ คือสืบรู้เรื่องราวของเขามาสักพักนึงแล้วนะ แล้วคุณก็เลยนิ่ง แม้ทำอะไร อะไรร่วงอะ ถุงขนมร่วง
เก็บไม่หมดสักที
คือ คุณน่ะเหมือนกับว่าคุณน่ะไปสืบแอบสืบเรื่องราวของเขามาสักพักนึงแล้วล่ะนะ จนแน่ชัดอะว่าที่เขานิ่งไปอาจช่วงแรกอาจจะเป็นเนี่ยทำไมเขาถึงนิ่งอะไรจังเลยเนี่ยแต่คุณก็ไปค้นแล้วทีนี้ไปอาจจะไปเจอรูปนะรูปอะไรบางอย่าง ระหว่างครอบครัวระหว่างเนี่ยมีลูกนู่นนั่นนี่อาจจะเป็นบทสนทนาจะเป็นการเปิดตัวของใครสักคนนะของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่บอกชัดเจนว่าเหตุผลของการที่เขามีกำแพงกับคุณเนี่ยมันเกิดขึ้น เพราะอะไรนะคะเพราะฉะนั้นคุณเลยเลือกตัดสินใจที่จะเดทนะคะจบความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณก็นิ่งเหมือนกันนะคะเมื่อรู้แล้วคุณก็ไม่นะคะเก็บความรู้สึกคืนมานะคะเก็บความรู้สึกในเรื่องของความรักในเรื่องของความรู้สึกที่จะให้เขาเนี่ยกลับคืนมาตัดสินใจแล้วแน่ชัด นะคะไม่เริ่มต้นไม่ ทำอะไรทั้งสิ้น นะคะอาจจะมีบ้างที่ยังคิดถึงนะคะยังลุ่มหลงเนี่ยเสพติดนะคะเดวิลแต่คุณก็เจ็บมากเหมือนกัน10ดาบนะคะแล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะทำเช่นนี้กับคุณลับหลังคือคุยกับคุณอยู่ดีๆสักพักก็ลับหลังไป เลือกอีกคนเฉยเลยนะคะเลือกแล้วก็ไป มั่นหมายแต่งงานนะคะเขาอาจจะช่วงนี้เขาอาจจะไปเตรียมงานวิวาห์อยู่ก็ได้นะ <laughs> สำหรับคนที่ได้ energy นี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเราแค่มาส่องความรู้สึกว่าเขาคิดยังไงกับคุณก็คือตอนนี้มันก็คงจะเป็นเรื่องที่ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะคะก็ต้องขอให้คนที่ เป็นผู้ผิดหวังในเรื่องนี้สู้ต่อไปนะคะแล้วก็มีกำลังใจนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะที่ถูกกระทำเนี่ย ก็แสดงว่าคนคนนี้มันไม่ใช่คนของคุณเราก็ต้องปล่อยเขาไปนะคะ ให้เขาได้ไปเผชิญกับสิ่งที่เขาเลือก นะคะเขาอาจจะ คนสมัยนี้เขาก็จะเลือกความ ไม่ว่าคนคนนั้นจะมี คือทำให้เขาสุขสบายอะนะเราก็จะไปโทษเขาไม่ได้เหมือนกันน่ะถ้าเป็นคุณน่ะ มีคนมาให้คุณเลือกคนนึง ไม่ แบบ กัดก้อนเกลือกินน่ะกับอีกคนนึงมีแต่ความสุขสบายให้คุณก็ต้องเลือกความสุขสบายใช่ไหมคนเราเพราะฉะนั้นก็ทำไงได้ค่ะอย่าไปโทษกันเลยของแบบนี้นะคะเขาจะเลือก ความสวยความหล่อความ perfect อะไรของเขาก็ปล่อยให้เขาเลือกกันไปนะคะ ชีวิตมันสั้นกว่านี้ เดี๋ยวเขาเลือกไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะรู้ว่าเข้ากันได้ไม่เข้าเข้ากันไม่ได้ยังไงนะคะ คนเราก็ต้องยอมรับความจริงนะคะ บนความเจ็บนะก่อนที่เราจะรับความจริง ก่อนที่เราจะเข้าใจใคร เราก็มักจะเจอความเจ็บปวด เราก็มักจะ เจอความไม่ยุติธรรมมาก่อนกันทั้งนั้น แต่น้อยคนที่จะปรับ energy ได้ น้อยคนร้อยคือหลายคนพบกับการที่ต้องใช้เวลาในการฮิลตัวเอง นะคะ เราก็ต้องฮิลเขาก็ต้องฮิลเหมือนกันนะคะ มันก็ เป็นแบบนี้แหละค่ะชีวิตนะคะ โค้ชเริ่มแล้วนะคะ เดี๋ยว ภูมิแพ้โค้ชมาแล้ว อ่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าไปคิดมาก เรามีสิ่งที่ เป็นเวรกรรมของเราอยู่ ทุกคนนะคะ การที่เราไม่ได้สมหวังกับคนที่เราชอบเรารัก ก็เป็นเวรกรรมอย่างหนึ่ง แต่ถามว่า energy พวกนี้มันจะอยู่กับเราได้ไม่นานหรอก ถ้าเราเจอคนใหม่เราก็จะไม่คิดเรื่องคนเก่า นะคะตราบใดที่คุณยังไม่เจอคนใหม่ธรรมดา คุณก็ต้องลืมคนเก่าไม่ได้นะคะ อย่าดราม่าว่าเฮ้ยต้องอย่าเอาคนใหม่มา จริงๆมันก็ถูกที่ว่า ถ้าเรายังไม่ลืมคนเก่าเราอย่าพยายามเอาคนใหม่เข้ามาเพื่อให้เขาเป็นตัวแก้ปัญหาให้เรานะคะ มันจะเป็นการแบบ ทำร้ายอีกคนโดยไม่ได้เจตนา แต่ถ้าคุณลืมสนิทแล้วเงี้ยโอเค เราก็พร้อมลุยนะ ไปข้างหน้านะคะ สำหรับคนที่ บางคนก็ไม่อยากมี ไปเลยนะคะ